ยามเย็น ยามเย็นครับยามเย็น รถติดเหมือนเดิม ปลดออกบ้าง ก็ดี ค่ะ อ๋อ ปลดออกไม่เป็น ล็อกเป็นเนี่ยปลดใส่ประแจอย่างเดียวปลดออกไม่เป็น ไม่เคยล้างสักทีเลย <laughs> เขาบอก ต้องล้างประแจบ้างก็ล้างไม่เป็น ใส่เป็นอย่างเดียว สบายดีน้องออน สบายดีน้องออนพาชมบรรยากาศ ยามเย็นรัชดาอีกแล้วน้องออน มืดแล้วไปนอนละ <laughs> เอาตามสบายตามสบาย ตามสบายดีตามสบายน้องออนเอ้พาเบิง รถตุกตุก โอ้อย่างแน่นเลย นั่งได้5-6 คน7 คน8 คน โอ้ มานั่งรถตุกตุกเล่น คนจีนนั่งรถตุกตุกเล่น ขอบคุณมากครับพี่ประนอมที่ให้สติกเกอร์มารัวๆคนพลุ่นพล่านเยอะจังอ๋อใช่ใช่ ย่านเศรษฐกิจ ย่านเศรษฐกิจ เป็นอย่างนี้แหละ แหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา สาม เลน รถ ยังติดอ๋อใช่ใช่ ถนนเส้นนี้สี่เลน ไม่ใช่สามเลน ถนนเส้นนี้สี่เลน ย่านเศรษฐกิจ ไปเจอกันที่ไหนกะ ไปเจอกันที่ไหน ที่โหนกระแส <laughs> น้องออนจะพาไปที่โหนกระแส ไปทำอะไรโหนกระแส อ๋อใส่ถูกละใส่ถูกละ มาแล้วพี่ FC พี่เศรษฐี สีน้ำเงินละ โอ้ เสียงหวอใช่ใช่ใช่ แท็กซี่ มา <laughs> แท็กซี่ แท็กซี่เรียกแท็กซี่อ่ะพี่เศรษฐี พาดูแท็กซี่สามล้อ มีแท็กซี่สามล้อ เห็นตุ๊กตุ๊กแล้วคิดฮอดบ้านบอ พี่เศรษฐี พี่เศรษฐีสวัสดีคุณออน